รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะโครงการขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนนั้นหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นการปกครองส่วนท้องที่และภาคประชาชนภาคเอกชนล้วนมีบทบาทนะคะวันนี้โครงการร้านค้าชุมชนประชารัฐตำบลกระแสบนค่ะจะมีอะไรบ้างนั้นเรามารับชมพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันอยู่กับท่านกำนันบุญสืบแกล้วกล้ากำนันตำบลกระแสบนนะคะต้องเรียนถามท่านกำนันนะคะว่าร้านค้าชุมชนประชารัฐเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
ครับก็ต้องขอบคุณท่านสจภูมานะ
ค่ะ
ที่ได้ให้เกียรติตำบลกระแสบนนี่นะครับก็ที่มาที่ไปของร้านค้าประชารัฐนะครับก็สืบเนื่องมาจาก รัฐบาล
ค่ะ
มีโครงการนโยบายจะสนับสนุนเงินให้หมู่บ้านละ สามแสน บาท
ค่ะ
นะครับ ทางเราผู้นำนะฮะท้องถิ่นท้องที่ก็มีแนวความคิดนะว่า ทำอย่างไรให้เงินของรัฐบาลกทบนี้
ค่ะ
ออกมาแล้วจะไม่ให้สูญหายเปล่า
อืม
ซึ่งจะทำให้เกิดผลประโยชน์ส่วนรวมกับชาวตำบลกระแสบนนี่คือที่มาที่แนวความคิดนะครับ
ค่ะ แล้วเริ่มดำเนินการกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เราเริ่มดำเนินการก็เริ่มแรกเราก็มีการประชุมกันมา ที่คิดกันมาอยู่ประมาณ เกือบสองปีนะฮะ
อืม
เนื่องจากเราไม่มีที่เป็นของตัวเอง
ค่ะ
นะครับเราก็ สืบเนื่องประชุมพอเรียกตกลงประชุมทั้งสิบสี่หมู่บ้านคุยกันมีเห็นความต้องการตรงกัน
ค่ะ
เราจึงหาที่นะครับก็มาได้ที่ของ
ค่ะ
ท่านประธานอุตสาหกรรมจังหวัดระยอง
อ๋อ
นะคุณสงวนแสงวงกิจ
ค่ะ โอ้ โชคดีจังค่ะ <chuckles>
นะ ครับกับคุณวนัญญาแสงวงกิจ
ค่ะ
นะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็ให้เรามีโครงการประชารัฐนี้
ค่ะ อืม
มีสถานที่ตั้งนะครับ
อืม ถือว่าเป็นความโชคดีของคนที่นี่นะคะ
ครับ
แล้ว เอ่อ แนวทางในการดำเนินงานร้านค้าชุมชนประชารัฐเนี่ย ท่านกำนันวางแนวทางไว้อย่างไรบ้างคะ
ที่ร้านค้าประชารัฐนะครับสิ่งที่เราคิดกันแล้ว เป้าหมายที่เราวางไว้เป้าหมายที่ต้องการให้ หรือการคาดหวังนะฮะไม่ต้องการผลกำไรอะไรมากมายนะฮะจากในของ
ค่ะ ค่ะค่ะ
การทำร้านประชารัฐ เป้าหมายเราต้องการให้พี่น้องประชาชนอยู่ในตำบลกระแสบนหรือตำบลใกล้เคียงมาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาที่ถูกนะครับและประหยัดและสิ่งที่ตามมาก็เป็นร้านค้าของในชุมชน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับของดีในชุมชนของตำบลกระแสบนนะฮะใครมีอะไรก็ออกมาขายนะครับโดยการ
อืม
ผู้ใหญ่ใจดี
อืม
นะครับคุณสงวนแสงวงกิจเนี่ยนะ
ให้พื้นที่เราอีก
ให้พื้นที่อีกนะฮะเราก็ไปยก
อ๋อค่ะ
หลังคาให้เพื่อให้พี่น้องออกมาขายของกันขายฟรี
ค่ะ
นะครับที่ที่ไม่เก็บค่าไฟไม่ได้เก็บค่าขยะไม่ได้เก็บ
ค่ะ
แต่ขอให้ชุมชนช่วยกันเวลาเก็บขยะเก็บอะไรทำความสะอาด
อ๋อ ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นคนถือว่าโชคดีของคนตำบลกระแสบนที่มีผู้ใหญ่ใจดีให้ใช้สถานที่ครับ
ค่ะ ค่ะ นั่นคือผู้สนับสนุนภาคเอกชนนะคะ แล้วในส่วนภาคส่วนที่เป็นภาครัฐที่ช่วยหนุนเสริมช่วยสนับสนุนนี่มีหน่วยงานใดบ้างคะ
ก็มีหลายๆหน่วยงานนะที่มาไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอเรานะเวลาจัดสถานที่จะมาช่วยดูแลนะครับมีพัฒนาชุมชนนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มีผู้นำท้องถิ่นท้องที่ท่านนายกอนุรุตบุญเหลืออย่างเช่นท่านสจนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
มีการทำงานกิจกรรมใดก็มาช่วยทุกครั้งนะครับ
เห็นขึ้นขวดน้ำน้ำดื่มก็มีป้ายกทบ เอ่อ หลายส่วนก็จะมีป้ายกทบ ก็คือเริ่มต้นจาก
ครับ จากของกทบฮะอันนี้เงินที่ที่กองทุนหมู่บ้านที่ที่ได้มาสร้างอยู่ตรงนี้ได้เพราะของกทบฮะเป็นของกองทุนหมู่บ้านให้เงินสนับสนุนมาหมู่บ้านละสามแสนฮะจึงเกิดตรงนี้ขึ้นครับผมหลายภาคส่วนถ้ามารวมกัน
กองทุนหมู่บ้านใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับและสิ่งที่ที่เราได้เห็นเห็นคือความสามัคคี
ค่ะ อา
ของคนในตำบลกระแสบนนะฮะเรารวมกันเลยสิบสี่หมู่แล้วมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวโอกาสที่พวกเราจะทำต่อไปยังมีอีกหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
ที่เราคิดกันไว้ครับ
นั่นแหละค่ะ ค่ะ ความสามัคคีนะคะ การมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และท้ายที่สุดก็คือคนในชุมชนได้ประโยชน์ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณท่านกำนันบุญสืบเกล้ากล้านะคะ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันอยู่กับท่านสารวัตรกำนันของตำบลกระสาบนนะคะ ท่านสารวัตรสุปรีชาไตรภพโชติสกุลค่ะ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งประธานเครือข่ายของกองทุนหมู่บ้านตำบลกระแสบนนะคะ และเป็นผู้ที่ดูแลนะคะ ภายในร้านค้าชุมชนประชารัฐของตำบลกระแสบน ต้องขออนุญาตเรียนถามท่านนะคะ
ครับ
ว่าการดำเนินงานภายในร้านค้าเนี่ย ท่านออกแบบไว้อย่างไร ทำอย่างไรบ้างคะ
ต้องเกริ่นก่อนนะครับเรื่องโครงการร้านค้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับมีต้นแบบมาจากคลองปูนที่ทำประสบความสำเร็จ
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็โครงการที่เราได้มาจากผ่านกองทุนหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
เดิมที่ทำมามีทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จในตำบลกระแสบนเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เลยจึงมาก่อเกิดให้เกิดร้านค้าแห่งนี้
ค่ะ
นะครับการบริหารงานนะครับสิบสี่หมู่บ้านเนี่ยเราให้ส่งคณะกรรมการมาหมู่บ้านละสองคนนะครับเป็นคณะกรรมการในการดูแล
อ๋อ ค่ะ
นะครับในร้านค้าทั้งหมด
ค่ะ
ไม่ว่าหนึ่งเป็นผู้ดำเนินโครงการนะครับสองผู้เบิกจ่ายบัญชี
อืม
นะครับสามผู้ตรวจสอบสินค้าภายใน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นการบริหารงานโดยที่ว่าสามารถเปิดดูระบบได้ทั้งหมด
อืม
นะครับก็คือเราใช้ระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
นะครับด้านหน้าเราขายนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยด้านหลังเราเป็นตัวลงระบบและเป็นตัวออนไลน์
อืม
นะครับในการเชื่อมดูเอกสารการขายก็ไม่ว่าจะลงซื้อลงขายอยู่ด้านหลังทั้งหมด
ค่ะ
นะครับการขายก็คือพนักงานมีหน้าที่ขาย
อืม
นะครับส่วนคนลงระบบเนี่ยก็คือผมเป็นคนลงระบบแล้วก็มีพนักงานอีกอมีคณะกรรมการอีกสองท่านช่วยกันลงระบบ
โอ้ คือออกแบบครอบคลุมไว้ก่อนเลยใช่ไหม่คะ
นะครับ ใช
อย่างนี้จุดเด่นของร้านค้าชุมชนประชารัฐของตำบลกระแสบนเนี่ย ท่านคิดว่าอะไรเป็นจุดเด่นคะ
จุดเด่นส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเดิมที่เราเคยทำกันมา สี่ห้า เดือนเนี่ย
ค่ะ
นะครับการประหยัดเรื่องเรื่องค่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันมันเป็นอะไรที่
อ๋อ
เปลืองมาก
ค่ะ
นะครับต้องต้องขออนุญาตก่อนว่านะครับไฟฟ้าเนี่ยเดิมเนี่ยเดือนหนึ่งเราใช้ประมาณ หมื่นกว่าบาท
ค่ะ
นะครับ พอประมาณโครงการ สองแสน ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราก็เกิดการรวมตัวแล้วก็ประชุมหารือคณะกรรมการ
ค่ะ
นะครับก็มีการจัดทำโครงการโซลาร์เซลล์
อ๋อ
นะครับที่ใช้ในกลางวัน
ใช้พลังงานสะอาด
ใช่นะครับณปัจจุบันเราประหยัดสามารถประหยัดปัจจุบันเราเสียอยู่ประมาณ สามพันสองร้อย กว่าบาท
โอ้โฮ เกินครึ่งเลยนะคะคุณผู้ชม
นะครับ ครับเกินครึ่งนะครับเพราะว่าร้านค้าเราเนี่ยนะครับเราทำโซลาร์เซลล์ไว้ สิบกิโลวัตต์
ค่ะ
นะครับคือกลางวันทั้งหมดถ้าแดดดีๆเนี่ยเราใช้ไฟของโซลาร์เซลล์อย่างเดียว
ค่ะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะในการหลักการบริหาร ต้องถามว่า เอ่อ จากนโยบายของภาครัฐนะคะ ที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน เอ่อ เรื่องของร้านค้าชุมชนประชารัฐเนี่ย ท่านสารวัตรคิดว่าตรงนี้ประชาชนเนี่ยเขาได้ประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ประโยชน์ที่ได้รับอย่างแรกเลยนะครับก็คือหนึ่งนะครับคนในชุมชนเนี่ยสามารถซื้อของนะครับไม่ว่าเป็นของอุปโภคบริโภคเราซื้อในราคาที่ถูกนะครับหนึ่งที่เราขายได้ถูกในส่วนหนึ่งคือเราส่วนลดมาจากค่าไฟ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับพอเราตัดค่าไฟออกไปเนี่ยนะครับเราก็มาคิดต้นทุนกันใหม่
ค่ะ
มันเลยทำให้สินค้าภายในร้านเราเนี่ยค่อนข้างถูก
อืม ค่ะ
นะครับนี่คือข้อแรกที่ที่ประชาชนได้รับ สองนะครับเรื่องเรื่องเรื่องปันผล
อืม
นะครับเรื่องเงินคืนสวัสดิการต่างๆให้ให้กับชุมชนเราก็มีแบ่งเปอร์เซ็นต์ไว้
อืม
นะครับนับนับปีปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำการปันผลให้กับสมาชิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเนี่ยสมาชิกเนี่ยจะถือได้หนึ่งหุ้นต่อหนึ่งคน
คือประชาชนในตำบลนี้สามารถมาเป็นสมาชิกได้
เป็นสมาชิกได้ทุกคน
โอ้โหค่ะ
ไม่ว่าจะในตำบลและนอกตำบลเรารับหมด
ถ้าอย่างนี้คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้าน สนใจที่จะมาขอเรียนรู้แลกเปลี่ยนหรือศึกษาดูงานเนี่ยจะติดต่อได้ทางใดบ้างคะ
ติดต่อทางเบอร์เบอร์ส่วนตัวผมได้เลย
ค่ะ
นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า
ค่ะ
นะครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง หก
วันนี้พวกเราต้องขอบพระคุณนะคะ ท่านสารวัตรสุปรีชาไตรภพโชติสกุลนะคะ
ครับ
ที่ท่านเป็นประธานเครือข่ายด้วย แล้วก็ดูแลภายในร้านค้าชุมชนประชารัฐที่เพียงแค่ดำเนินการมาเพียงเข้าปีที่สอง ปีที่สาม
ปีที่สองครับปีที่สองเข้ามาได้สามเดือน
ปีที่สอง ค่ะ เพียงเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ
ค่ะในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแกลงนะคะเราได้ไปร่วมขับเคลื่อนนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลนะคะก็เน้นให้ทางร้านค้าประชารัฐนะคะมีในเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบค่ะแล้วก็การบริหารงานเนี่ยเราเน้นด้วยความโปร่งใสนะคะทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็จะต้องคำนึงถึงสมาชิกนะคะเป็นหลักยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็คือให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดมีการแบ่งปันผลประโยชน์นะคะในส่วนของกำไรเพื่อคืนกลับสู่สมาชิกเป็นหลักค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทางสำนักงานสนับสนุนก็ในเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมนะคะกลุ่มสัมมาชีพชุมชนนะคะผลิตภัณฑ์ชุมชนตามโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะโดยให้กลุ่มต่างๆนะคะที่อยู่ในพื้นที่นะคะเข้ามาร่วมจำหน่ายสินค้าภายในร้านค้าประชารัฐนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้แก่กลุ่มต่างๆในพื้นที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลุ่มอะไรคะกลุ่มนี้
วันนี้กลุ่มสัมมาชีพบ้านเขาพระกูดจะมาเอาแชมพูแล้วก็ครีมทาผิวมาขายลงตลาดนัด
อ๋อ
ชุมชนประชารัฐค่ะ
ปกติแชมพูครีมนวดผมเนี่ยตามท้องตลาดก็มี แต่ว่ากลุ่มสัมมาชีพบ้านเขาผักกูดเนี่ยมีอะไรพิเศษแนะนำคะ
ของเราทำจากสมุนไพรสดค่ะ
สมุนไพรสด
ที่ทำให้ผมนุ่มลื่นแล้วก็ลดการหลุดร่วง
อ๋อ ค่ะ
ใช้ดีบอกต่อค่ะ อันนี้เป็นมะกรูดอัญชันค่ะ
ค่ะ มะกรูดอัญชัน
อันนี้เป็นใบยะนาง อันนี้เป็นนางเอกของเราเลยนะคะเนี่ย
ใบยะนางคืออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้นะคะ อัญชัน อันนี้ดอกอัญชัน
อันนี้เป็นมะกรูด
อือฮึ
ตัวนี้บุตรหลานใครมีเหาของเรารับรองว่าได้ผลจริงๆค่ะ
ทำจากสมุนไพรเหรอคะ
ใช่ค่ะมีขิงใบสะเดาแล้วก็มะกรูดค่ะ
อ๋อ อันนี้ราคาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชม แชมพูกำจัดเหานะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ เห็นเป็น
อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าค่ะ
น้ำยา ทำจากอะไรคะน้ำยาซักผ้า
อันนี้ผสมสับปะรดค่ะ
ผสมสับปะรดนะคะ
เพื่อขจัดคราบและสิ่งสกปรกที่อยู่ติดผ้าค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วถังใหญ่นั้นนะคะ
อ่าน้ำ อันนี้เป็นน้ำยาล้างจาน
อ๋อค่ะ
สูตรสับปะรดเหมือนกันค่ะ
สับปะรดเหมือนกันนะคะ
ไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้างค่ะ
เน้นเป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของอินทรีย์นะคะ สารอินทรีย์ที่อยู่ในชุมชนนะคะ
ค่ะ
บ้านเขาผักกูด
ค่ะ
ค่ะ ขอให้ขายดีเนี่ยเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลุ่มนี้ทำอะไรคะ ชื่ออะไรคะ
อ่าโครงการน้ำยาล้างจานครับ
อ๋อของหมู่บ้านหมู่หมู่บ้านหมู่ที่สามตำบลกระแสบนนะคะ
โครงการของหมู่สาม ครับ ครับผม
น้ำยาล้างจาน อันนี้แตกต่างจากที่อื่นอย่างไรคะ
อันนี้ล้างเกลี้ยงจะจัดกลิ่นคาวในจานครับ จะล้างสะอาดมากครับอันนี้จะเป็นคราบมันคราบอะไรในจานครับ
อ๋อ ซึ่งบอกว่าผลิตโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลกระแสบนนะคะ
ครับ ครับ ของหมู่สาม
โครงการไทยนิยมยั่งยืน
ครับผม
ทำจำหน่ายขวดละเท่าไหร่คะ
อันนี้สิบห้าบาทครับ
สิบห้าบาท
ครับผม
อย่างนี้ถ้าร้านอาหารหรือว่าร้านค้าต้องการไปจำหน่ายมีราคาส่ง
ครับผม
มีราคาส่ง
เราจะลดให้อีกครับ
อ๋อ ลดมีส่วนลดให้อีกนะคะ
ตัวนี้ช่วงโควิดต้องช่วยเหลือกันครับ
อ๋อค่ะ <laughs> ช่วงโควิดมีราคาพิเศษต้องช่วยเหลือกันนะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลุ่มนี้มาจากที่ไหนคะ
หมู่สิบเอ็ดค่ะ
หมู่สิบเอ็ดตำบลกระแสบนนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ทราบว่าเป็นแม่บ้านแล้วก็ เย็บหมอนนี่เอง
ค่ะ
แล้วมาจำหน่ายที่นี่ได้อย่างไรคะ
ก็เราก็ฝากขายค่ะ เราฝาก
ที่
เราฝากร้านร้านขายค่ะ
ร้านค้าชุมชนประชารัฐนะคะส่งที่ไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ
จำหน่ายที่ไหนบ้าง
ก็ส่งบางทีเราขายตามออนไลน์เงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ใช้ช่องทางออนไลน์
เราโพสต์ขายตามออนไลน์เราก็ส่ง เราก็มีจัดส่งให้ทางไปรษณีย์อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ที่บอกว่าช่องทางในการจำหน่ายเนี่ยจะเป็นทางโซเชียลด้วย แล้วแต่ติดต่อติดตามได้อย่างไรคะ
ค่ะ ก็มีเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า แล้วก็ Facebook Facebook ก็สาวแต่คนระยองค่ะ สั่งใน Facebook ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มนี้มาจากที่ไหนคะเนี่ย
มาจากหมู่ซีกระแสบนค่ะ
อ๋อหมู่ซีตำบลกระแสบนนะคะ
ค่ะ
<laughs> สำเนียงคนกระแสบนชัดๆนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกไม้กวาดอะไรคะ
ไม้ฟาดดอกหญ้าซึ่งหนึ่งปีจะมีครั้งเดียว เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะหายากแล้วที่มีดำอ่ะเพราะว่าชาวบ้านเท่านั้นที่จะทำสมัยใหม่จะเป็นพลาสติกหมดแล้วค่ะ
อืม อ๋อ แบบไหนคะพี่ใหญ่
แบบนี้ค่ะ สมัยใหม่จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ค่ะมีดำเนี่ยจะคือชาวบ้านทำแล้วก็เพราะว่าจะมีการมาเราจะทำให้ส่วนมากจะเป็นคนแก่
เป็นผู้สูงอายุ
คนแก่อ่าผู้สูงอายุในหมู่บ้านทำอะค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะ แล้วไปจำหน่ายที่ไหนคะ
ก็จำหน่ายจะมีคนสั่งส่วนมากค่ะเพราะจำหน่ายได้ดี
อ๋อแสดงว่าขายหมดทุกครั้งทุกปีอ๋อ
หมดทุกปีค่ะ มีคนสั่ง
อันละเท่าไหร่คะ
ถ้าขายถ้าขายเป็นมัดอะสิบอันมัดละแปดเอ็นอันละแปดสิบถ้าขายเป็นอันอันละร้อยค่ะ
อ๋อ อันละหนึ่งร้อยบาทนะคะฝีมือผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะเป็นของอ่าผู้สูงอายุในหมู่บ้านค่ะค่ะ
อย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะผู้ใหญ่ฝากหมายเลขโทรศัพท์
ได้ค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า หก หก สอง แปด หกค่ะ
ค่ะ ติดต่อมานะคะ
ค่ะ
ให้กำลังใจแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุนะคะ ได้มีกำลังใจได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่หนุ่มหมู่เก้า
แนะนำตัวหน่อย
บ้านเขาวังไทรตำบลกระแสบนครับ
ค่ะ เป็นอยู่หมู่เก้านะคะผู้ใหญ่ทำอะไรคะกะปิ
กะปิครับ
ทำเองหรือเปล่าคะ
กะปิกะปิทำเองครับชาวบ้านรวมกลุ่มกันทำ
อ๋อ
ส่วนหนึ่งทำไว้บริโภค
อ๋อค่ะ
นอกจากบริโภคก็เหลือจากบริโภคก็เอาไปจำหน่าย
ใช้เครื่องโม่หรือว่าตำคะ
ตำครับตำกับครกเองเลย
โอ้ ยังเป็นวิธีการที่เป็นดั้งเดิมภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ
ใช่ครับ
ใช้แบบครกตำเพราะฉะนั้นกลิ่นจะหอมกว่าที่อื่น
ใช่
อลองพิสูจน์ไหมคะ <laughs> เพราะฉะนั้นกลิ่นของเขาเนี่ย อืม จะหอมกว่าที่อื่นนะคะ แล้วก็สีดูจากสีนะคะ ถ้าจะติดต่อซื้อเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านสนใจว่าเป็นกะปิระยองแท้ แล้วก็เป็นเคยน้ำลึกติดต่อได้อย่างไรคะ
ศูนย์ แปด เก้าศูนย์
ค่ะ
เจ็ด สาม เจ็ด สี่ หก เก้าผู้ใหญ่หนุ่มครับ
วันนี้ขอบพระคุณผู้ใหญ่หนุ่มนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อป้ามวยค่ะ
อ่าป้าม่วย
ป้ามวย
ทราบว่าท่านเป็นปราชญ์ของตำบลนี้ด้วยนะคะเวลาทำขวัญข้าว คนกระแสบนคนที่นี่ส่วนใหญ่จะปลูกข้าวด้วยใช่ไหมคะ
ปลูกข้าวทำนาค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้คุณป้าเอาอะไรมาขายบ้างคะ
ขนมเปียกแล้วก็ข้าวเหนียวแดงที่ทำมาจากข้าวนี่เอาฟักทองสังขยานี่ทำมาจากข้าว
อ๋อ อันนี้ นี่กวนเองนะคะ
กวนเองค่ะ
อ๋อ ข้าวเหนียวแดงนะคะ
สำหรับฝีมือชาวนาสมัยโบราณ
และข้าวปลูกเองไหมคะ
ข้าวปลูกเองค่ะ
อ๋อ ข้าวก็ปลูกเองนะคะ
ข้าวปลูกเอง
อันนั้นสังขยาฟักทอง
เอ่อฟักทองนี่ก็หลักๆคุณกระแสบนก็คือ จะต้องเอามาประกอบอาหาร หลังจากประกอบอาหารแล้วก็ยังมาทำขนมหวานด้วย คือเราก็ดัดแปลงเนาะ เอามาทำเป็นสังขยาฟักทอง
อืม
รู้สึกว่าที่มีตลาดมานี่ก็ยายมวยก็พอมีรายได้จากสวนของตัวเองนะ
ค่ะ อืม คือตลาดตลาดชุมชนนี่ดี
มา มีตลาดชุมชนมาเนี่ยก็มีรายได้ของตัวเองไม่ต้องไปขนย้ายที่ไปที่ไหนไกลมีมาเอามาขายไม่ได้ซื้อเขามาเอามาขายเอง
ค่ะ ไม่ไกลบ้านคุณยายด้วย
อ่าไม่ไกลบ้าน
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
กลุ่มันี้ชื่อกลุ่มอะไรคะ
บ อันนี้ครับอันนี้กลุ่มผลไม้แปรรูปครับ
อ๋อ กลุ่มผลไม้แปรรูปเพื่อสุขภาพของเจ๊ทัศน์
ครับผลไม้แปรรูปเพื่อสุขภาพครับ
กล้วยนี่ปลูกเองหรือเปล่าคะ
ครับกล้วยนี่ปลูกเองเลยครับอ่าอันนี้เป็นกล้วย
อ๋อใช้กล้วยอะไรทำคะ
อันนี้อันนี้เป็นกล้วยหักมุกครับ
กล้วยหักมุก คุณผู้ชมคะสวย
อ่ากล้วยหักมุกครับ
สีสวยมากเลยนะคะ
ครับสีจะสวยครับ
อืม
สีสวยสวย
จำหน่ายถุงละเท่าไหร่คะ
อันนี้ขายถุงละยี่สิบห้าบาทครับ
อ๋อยี่สิบห้าบาทนะคะเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ยี่สิบห้าบาทครับ เหมือนกันหมดเลยครับทั้งทั้งขนุนอันนี้เป็นขนุนครับขนุน
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นขนุนนะคะ
ขนุนฉาบครับ
มีอะไรอีกบ้างคะ
แล้วอันนี้ก็เป็น อ่าเป็นมันม่วงครับ
มันม่วงอ๋ออันนี้ก็ทำเองเหรอคะ
มันม่วนครับ อ่ามันม่วนนี่ก็ทำเองทำเองหมดเลยครับ
โอ้ ฝีมือนี่ฝีมือ
อ่า ครับ
<laughs> ระดับมืออาชีพเลยนะคะสีสันสวยงาม
ครับ เป็นมันม่วงแล้วก็
อ่า แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
แล้วด้านนู้นครับมีมีกล้วยกวนครับกล้วยกวนกล้วยน้ำว้ากวนร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อเป็นกล้วยกวน ค่ะ มาจำหน่ายสินค้าที่ตลาดชุมชนแห่งนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ก็ดีครับพอมีรายได้ พอมีรายได้ครับมีรายได้คือเอาของในในในไร่ในสวนมา
อ๋อค่ะ
เอาแปรรูปแล้วก็เอามาเอามาขายนะครับก็
ถือว่าเป็นช่องทางให้เราได้มาจำหน่ายสินค้า
อ่าครับได้เรามีรายได้สำหรับครอบครัวมีรายได้เพิ่มครับช่วงอายุมากแล้วครับ
เอ่อ แล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างไรคะ
อันนี้อันนี้ขายฟรีครับขายฟรีทางทางทาง
โอ้ขายฟรีด้วยนะคะ ค่ะ
ทางกำนัน ทางกลุ่ม
ค่ะ
ทางตำบลแสนนี่เขาให้ขายฟรีครับขายฟรีครับ
ให้ขายฟรีอ๋อค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
นะครับครับสวัสดีครับ
หอยทอดตัวโตๆนี่จานละเท่าไหร่คะ
จานละสี่สิบค่ะ
สี่สิบบาท โอ้ อิ่มเลยนะคะ คุณผู้ชม เอ่อ หอยนับ นับไม่ถ้วน ไม่รู้กี่ตัวนะคะ อันนี้วัตถุดิบพวกหอยแมลงภู่เนี่ยซื้อจากที่ไหนคะ
ซื้อจากที่เขาแกะที่อยู่เนี่ยตลาดเอง
อ๋อแหล่ง แหล่งแกะเลยใช่ไหมคะแสดงว่าสดนะคะ
จ้ะ
เพราะเดี๋ยวนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ บริโภคของสด บ้านเราอยู่ชายทะเลอยู่แล้วนะคะ วันหนึ่งขายได้เยอะไหมคะ ได้หลายกล่องไหมคะ
ได้เป็นยี่สิบสามสิบกล่องได้
โอ้ ยี่สิบสามสิบ กล่องก็คืออยู่ได้ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเช่าสถานที่ด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
นะคะ วันหนึ่งจำหน่ายได้ถึง ยี่สิบสามสิบ กล่องเลยทีเดียวนะคะ ก็รสชาติ เยี่ยม
ขอขอเชิญพี่น้อง ของตำบลกระแสบนและ
ใกล้เคียงค่ะ
ใกล้เคียง ตำบลใกล้เคียงขอเชิญมาซื้อ ผักปลูกเองทำเองผักบุ้งผักกาดผักจะอมผัก มะเขือมะเขือมีสองอย่างสองราคา ห้าบาทก็สิบบาทครับเชิญได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะพร กำลังทำอะไรคะ
กำลังทำห่อหมกอยู่ค่ะ
ห่อหมกปลาอะไรคะ
ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อน ห่อโตอย่างนี้ขายห่อละเท่าไหร่คะ
ค่ะ ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาทปลาช่อนค่ะ
ค่ะ
โอ้ หน้าตาน่ากิน และที่สำคัญนึ่งกันสดๆเลยนะคะ
จ้า
เห็นหม้อนึ่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
จ้า
นึ่งร้อนๆ นึ่งสดๆยี่สิบห้าบาท
จ้า
โชว์โชว์ให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นนิดนึงนะคะโอ้โห
อืมโชว์หน่อยนี่ค่ะนี่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านขายหมูหนึ่งเดียวที่นี่นะคะ ร้านค้าชุมชนประชารัฐตำบลกระแสบนค่ะ
ค่ะ
แอบขายหมูทราบว่าขายหมูช่วยชาวบ้านกิโลกรัมละเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ กิโลร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ที่นี่ถูกถูกกว่าที่อื่นนะคะ
อ่า
เพราะที่นี่เขาช่วย เฉพาะชุมชนค่ะในชุมชนในชุมชนประชารัฐที่นี่ของกำนันตู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กำนันตู่ช่วยให้มาช่วย
เราก็มาวันไหนบ้างคะ
มาวันจันทร์กับพฤหัสค่ะ
ครับก็สถานที่แห่งนี้นะครับที่ท่านผู้ชมได้ดูอยู่นี้เป็นสถานที่ร้านค้าชุมชนประชารัฐนะฮะต่อไปในอนาคตนะครับเราจะทำตลาดกลางผลไม้นะครับในชุมชนเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเวลาราคาผลไม้ตกต่ำนะฮะจะได้มีที่จำหน่ายสินค้าเกษตรโดยตรงกับผู้บริโภคหรือแม่ค้าต่างๆที่เดินทางมาจาก จากต่างจังหวัดที่มารับ สินค้าเกษตรในเขตของจังหวัดระยองนะฮะก็สถานที่แห่งนี้ต่อไปในอนาคตหรือที่จะถึงอีกเดือนเมษาพฤษภาที่ผลไม้จะออกตามฤดูกาลนะฮะก็จะเป็นตลาด ให้กับคนในชุมชนตำบลกระแสบนเอาผลไม้มารวมกันที่นี่ฮะให้เป็นตลาดกลางนะครับท่านมีผลไม้หรือสินค้าที่ขายไม่ได้ก็มาขายอยู่ที่ตลาดนี้นะฮะเราให้ใช้สถานที่ฟรีนะโดยของท่านคุณสงวนแสงวงกิจนะประธานอุตสาหกรรมจังหวัดระยองให้ใช้สถานที่ ฟรีนะเพื่อผลประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลกระแสบนและเกษตรกรทุกท่านครับ
คุณผู้ชมคะดิฉันอยู่กับท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดระยอง คุณสงวนแสงวงกิจ บุคคลที่ถูกพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านกำนัน ท่านคณะกรรมการของร้านค้าชุมชนประชารัฐตำบลกระแสบนค่ะ ว่าท่านได้เสียสละเรื่องของที่ดินและการสนับสนุนส่งเสริมต่างๆนะคะ มารู้จักท่านดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านประธานสงวนแสงวงกิจประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดระยองนะคะ ทราบว่าท่านเนี่ยทั้งเสียสละทั้งสนับสนุนเรื่องของที่ดิน แล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนมีร้านค้าในการจำหน่ายสินค้าในบ้านของตนเอง แนวทางในอนาคตนี่ท่านจะส่งเสริมเรื่องใดอีกบ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนว่าเดิมทีนะที่ดินตรงนี้ก็เป็นที่ดินส่วนตัวนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ในปัจจุบันนะฮะก็เบื้องต้นเนี่ยทาง
ค่ะ ค่ะ
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านภายใต้การนำของท่านกำนันบุญสืบแก้วกล้านะฮะแล้วก็ทาง
ค่ะ
ผู้นำผู้ใหญ่บ้านต่างๆนะฮะก็ได้มาปรึกษาหารือกันว่ามีเงินส่วนหนึ่งที่ท่านกำนันคงจะ
ค่ะ ค่ะ
พอสังเขปบ้างแล้วนะฮะในเรื่องของที่มาที่ไปนะแล้วก็ก็ส่วนหนึ่งก็เลยว่าให้เป็นร้านค้าประชารัฐเพื่อที่จะให้ชาวบ้านตำบลกระแสบนแล้วก็
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผู้นำต่างๆนะฮะกองทุนอย่างเงี้ยสามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็รวมถึง
อืม
สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ทางตัวผมเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยที่จะสามารถที่จะช่วยเหลือนะครับเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านตำบลกระแสบนแล้วก็บริเวณใกล้เคียงเนี่ย
ค่ะ
มีชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้นทางผมเองก็ยินดีนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอนาคตต่อไปเนี่ยทางท่านกำนันบุญสืบก็ได้มีการ คุยมาบ้างเปรยๆมาบ้างนะครับในเรื่องของอำเภอแกลงนะโดยเฉพาะตำบลกระแสบนของเราเองเนี่ยเป็นเมืองผลไม้นะครับเป็นเมืองผลไม้แล้วก็
ค่ะ
บางครั้งบางฤดูกาลนะครับก็จะประสบกับปัญหา
ค่ะ
เรื่องตลาดนะครับ
ใช่ค่ะ
ประกอบกับตรงนี้นะครับเป็นจุดยุทธศาสตร์ส่วนหนึ่งก็คือว่า เป็นเมืองหน้าด่านที่จะเข้าสู่ประตูสู่ตะวันออกโดยเฉพาะระยองจันทบุรีและตราดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อไปถ้ามีโอกาสนะครับก็จะ ทำเป็นตลาดกลางผลไม้นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องชาวเกษตรกรนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มีอีกช่องทางหนึ่งในการจัดจำหน่ายแล้วก็ในภาวะที่มีปัญหาเรื่องผลไม้ราคาตกต่ำแล้วก็สถานที่จัดจำหน่ายอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็ก็ก็จะขอสนับสนุนเป็นส่วนหนึ่งครับ
อ๋อ ฟังแล้วชื่นใจนะคะ
ครับผม
ชื่นใจแทนคนอำเภอแกลงคนจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะ พื้นที่แห่งนี้นะคะตำบลกระแสบนที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์จากบุคคลที่เสียสละนะคะ ซึ่งท่านเป็นบุคคลในภาคเอกชน และเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมของจังหวัดระยองนะคะ คนหนุ่มไฟแรงที่คอยสนับสนุนประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้รายการรอบภูมิภาคของเรานะคะ หมดเวลาลงแล้ว ดิฉันต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านค้าชุมชนประชารัฐ สัมผัสได้ทุกคน กระแสบนเอาได้